ว้ารีบลงรีบลงเผาแบบว่าสิ่งก่อสร้างของพวกมนุษย์เผาผลาญมีอะไรทำลายให้หมดโอ้โหเจ้ายักษ์เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Hungry Dragon มังกรจอมกระหายเนื้อแม่ที่ห่างหายกันไปอย่างยาวนาน คิดถึงกันหรือเปล่าทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้ามังกรจิ๋วขนาดเล็กซึ่งเรากำลังจะ level up กำลังจะเปลี่ยนร่างเป็นเจ้ามังกรที่ไซส์ใหญ่ขึ้นแม่เราก็จะมาเล่นกันต่อให้ทุกคนได้ดูกันอตอนนี้นี่พลังงานของเจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะน้อยกันเลยทีเดียวนี่ต้องเขมือบแล้วก็เก็บรวบรวมไฟโอ้ย โอ้โห ดูซากอะไรวะเนี่ยเริ่มมาแป๊บเดียวเจ้านี่ก็ตาย โอ้โหเล่นไปหกนาทีสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับในเกมนี้นะครับผมใครที่ยังไม่รู้ก็จะเป็นเกมเจ้ามังกรที่จะต้องเขมือบผู้คนแล้วก็เขมือบสิ่งต่างๆนี่เป็นไงปลดล็อกเจ้ามังกรตัวใหม่ อ่าปลดล็อกชุดนี้ ซื้อไปก่อนละกันนี่มังกรระดับ S Mass Snack เจ้าตัวนี้นี่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเรามาดูความสามารถของเจ้ามังกรตัวใหม่กันดีกว่า สองพัน ซื้อไป Mass Snack เป็นเจ้ามังกรที่ไซส์ S มีบาดแผลเต็มลำตัวไปหมดนี่เจ้าตัวนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่สาม skin ตัวธรรมดานี่จะไม่มีความสามารถพิเศษแล้วก็สำหรับอันนี้มีความสามารถในการต่อต้านพิษแล้วก็เจ้ากัปตันครันส์ความเสียหายจากพิษลดลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของไฟลัดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้เรามาตามหาสัตว์เลี้ยงของเรากันหน่อยเปิดไข่เลยจ้าสัตว์เลี้ยงของเรา ได้มาเป็น ตัวอะไรเอ่ย สัตว์เลี้ยงธรรมดาเจ้ากัปตันเกกโก้ความสามารถก็คือลูกระเบิดแรกที่เราโดนนั้นเราจะไม่โดน damage ใช่ไหมสิ่งที่กินเพิ่มขึ้นมาได้ตอนนี้ก็จะเป็นเจ้านกฮูกมังกรซอมบี้แม่มดแล้วก็ม้านะครับผมแล้วก็สามารถทำลายแผ่นไม้อันนี้ได้ภารกิจที่จะได้เงินก็คือกินสิ่งมีชีวิตทองคำแปดตัวจะได้สี่ร้อยฆ่าเจ้านกคานารีสี่สิบตัวจะได้หกร้อยกันเลยทีเดียวมาแล้วจ้ามังกรตัวเล็กแห่งความโกลาหล อู้ตอนนี้นี่ แม่เจ้ามังกรตัวนี้นี่จะมาป่วนดินแดนแห่งนี้อ่างับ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 โอ้โหโอ้โหเน้นกินเจ้านกเพื่อทำภารกิจกันก่อน อู้กินแมงมุมก็เนื้ออร่อย <laughs> นี่ตอนนี้ level up ครับผม level up นี่ตัวใหญ่ขึ้นไหมนะจำไม่ได้ โอ้ยตอนนี้พลังงานน้อยอุ้ยพลังเพลิงโอ้ ไฟแบบว่าไฟลัดอื้อหือเผาเจ้านกเป็นจุน ว้าว โอ้โห ตอนนี้พลังงานหมด อุ้ย ใกล้จะมีแบบว่าพลังเมกาแล้วนี่ อืม สังเกตจากแถบด้านล่าง อ่า งับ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  นี่ มังกรซอมบี้ ขยี้ตายครับผม อุ้ย ตอนนี้เราจะแบบว่าเก็บอะไรกันดี โอ้ ฝูงค้างคาว <laughs> อ่า เจ้านก อืม ฆ่าไปอีกหลายตัว นี่ เก็บเจ้าหมูได้เพชรด้วย อืม เจ้านกคานาเรียนี่ แม่เก็บครบหรือยัง เปิดแผนที่เก็บตัวอักษร อ่า ตอนนี้ทำลายประตู งาบงับงับ อืม เก็บตัวอักษร ถ้าเก็บได้ครบเราก็จะตัวใหญ่โต โอเค อืม นกพวกนี้นี่ไม่ใช่เป้าหมาย อืม เจ้ากอบลิน อุ้ย โดนแทงครับผม เจ้าพวกนี้มีอาวุธ แม่เขมือบไม่ได้ง่ายๆ งับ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  อืม สอยเจ้ากอบลิน <laughs> จะไปไหนละเพื่อน ว้า พลังเพลิง อุ้ย level up อีกแล้วเพื่อน อืม คราวนี้นี่ พลังเพลิงพิเศษหรือเปล่า มาไฟลัดเมกา โอ้โห เผาผลาญคนในหมู่บ้าน <laughs> โอ้โห เรียบร้อย อืม เผาเกลี้ยง เผาเกลี้ยง อืม พลังเพลิงหมดแล้วล่ะ โอ้ยโอ้ยโดนกัดคอใจเย็น นี่ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อื้อหือ อื้อหือ อย่าให้แก้แค้น โอ้ย โอ้ย โดนไอตัววิญญาณใหญ่ เกือบตายครับผม เอ้ย ขอกินม้าหน่อย อื้อหือ อื้อหือ โดนคนเสียบ แม่ ไอพวกนี้มันกล้าสู้ เรายังไม่ใช่มังกรตัวใหญ่งั้นสินะ นี่เขมือบม้าไส้แตก <laughs> อุ้ย พุ่งหน่อยเพื่อน แม่พลังงานนี่ อืม โคตรน้อยครับผมอุ้ย ตอนนี้ลองไปด้านขวากันบ้าง หลบเลี่ยงเจ้าพวกวิญญาณพวกนี้ งับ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  อืม เก็บตัวอักษร เออ แล้วก็เดี๋ยวลงไปที่ แม่ ทางน้ำตกกันบ้างดีกว่า โอเค แถวนี้ไปเลยเพื่อน เอ้ย บูทซี่ บูทไม่ไป อืม พลังงาน แม่ งับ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  อืมอืม นี่ มังกรซอมบี้โดนกระซวก พลังไฟ ยา อุ้ย ลงน้ำครับผม เฮ้ย เจ้าตัวนี้ ลงน้ำยังแบบ เฮ้ย ไม่ค่อยจะดี โอ้โห โอ้โห เอาละ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห โดนวิญญาณ ใจเย็นเพื่อน อื้อหือ ด้านซ้ายนี่ผ่านไม่ได้ครับผม ต้องใช้ไฟลัดในการเปิดทาง โอเค อุ้ย เก็บหีบ โอ้ ได้เงิน เอาละ อุ้ย ตรงนี้มีอักษรอีก อืม อืม ตัววายครับผม แม่ขาดอีกกี่ตัวเอ่ย ขอดูแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนกันบ้างนะ อืม อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บอักษรกันดีกว่า งับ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  โอ้ย จะออกจากตรงนี้นี่ แม่ไม่ค่อยจะได้ครับผม ขึ้นทางนี้ละกัน นี่ เปิดทางครับผม ว้า เก็บพลังไฟ งับงับงับกินค้างคาวเติมพลังงานอืมแถวนี้มันถิ่นของพวกโอ้ยเจอขยะเพียบ โอ้โห ไอ้โอ้ย แมงมุมเขียวกินไม่ได้ จะตายแล้วเพื่อนอุ้ยอืมอืมใจเย็นแม่มดเติมพลังงานหน่อย เออว้าพลังไฟเผาทุกอย่าง นี่บุกหมู่บ้านแม่มด โอ้โห เจ้ายักษ์ตัวใหญ่ ได้สิ้นใจไปแล้วเพื่อน งับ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  อืมแถวนี้ก็อร่อยอ่าตัวอักษรอยู่ใกล้ๆตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้เก็บไปอีกหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ยระวังระเบิดระวังโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกเพื่อน อืมมีอาหารให้กินไหมนะแถวนี้มีอยู่พอมีอยู่วิมังกรใหญ่ ระวังอ่า ว้า เจ้ามังกรแห่งความโกลาหล นี่ได้สกอร์ประมาณแสนสี่ผมตอนนี้อืมแล้วก็ได้เงินมาถึง สองพัน กันเลยทีเดียวดูสิ โอ้ได้หีบมาหนึ่งหีบ <laughs> นี่เรากำลังจะอุ้ยปลดล็อก skin ใหม่แต่ยังไม่ได้มังกรตัวใหม่นะไบโอฮาซาร์ดดูสิแล้วก็มีเจ้าตัวนี้อีกตัวต่อไปก็คือเจ้านี่ใช่ไหมสปาร์คอืมแล้วก็มีเจ้าโทนี่ดากอนเอ้ยเจ้าตัวนี้เหมือนยังไม่เคยเล่นอ่ามังกรสองหัวตัวนี้เคยเล่นอยู่ตัวนี้เหมือนเคยเล่นเจ้านี่ก็เคยเล่น อืมหลายๆตัวนี่เราเคยเล่นกันแล้วนะแต่ก็จะมีพวกมังกรตัวใหม่ๆที่เรายังไม่เคยโอ้ยดูแต่ละตัวนี่เป้าหมายของเราก็จะเป็นเจ้ามังกรยักษ์มังกรเทพพวกนี้อืมอย่างกับก็อดซิลล่าครับผมอุ้ยมังกรบางตัวก็เป็นเทพพระเจ้ากันไปเลยมีนกฟีนิกซ์อะไรแบบนี้ด้วย อืมแต่ละตัวแปลกประหลาดนะผมโคตรเยอะเอาละเจ้ามังกรพิษจัดไป ว้าไบโอฮาซาร์ดป้องกันพิษได้ครับผมมังกรพิษมาแล้วจ้า ต้านทานพิษได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนอุ้ยได้ไข่ เฮ้ยไข่อะไรเอ่ย ต้องมาเก็บตัวอักษรใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็คราวนี้มีภารกิจให้แบบว่าทำการพ่นไฟใส่สิ่งก่อสร้างครับผมเพราะฉะนั้นนี่เราจะต้องรีบลง แล้วก็เผาผลาญสิ่งก่อสร้างของพวกมนุษย์ อืมอืมอืม อุ้ยพลังหมดฤทธิ์ <laughs> แม่เดี๋ยวขอขึ้นไปกินพวกนกพวกอะไรกันก่อนด้านบน แล้วจะกลับลงมาใหม่อีกทีหนึ่งโดนพิษไม่เอ่ยพ่นพิษมาสิเพื่อน อือหือเรียกได้ว่าพิษนี่ไม่มีผล ว้าวดูสิ ไอ้กระจอก <laughs> แต่เราก็กินมันไม่ได้อยู่ดีอืมเอาเป็นว่าแม่ป้องกันพิษได้ก็ดีแล้วนะเมื่อกี้นี้ นี่เจ้าหมูเพชรอืมว้ารีบลงรีบลง เผาแบบว่าสิ่งก่อสร้างของพวกมนุษย์ อุ้ยเอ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 ้ยเผาเผา อือหือหมดหรือยังแม่เดี๋ยวไปที่หมู่บ้านของพวกแม่มดกันต่อผมแล้วก็ขอมาที่หมู่บ้านแม่มดเตรียมพร้อมในการพ่นไฟ อ่าเผาผลาญ มีอะไรทำลายให้หมดโอ้โหเจ้ายักษ์ไม่เหลือ อืมงับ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  แม่เจ้าตัวนี้นี่พลังเพลิงมันหมดไวจริงๆโอ้ยโดนยิงครับผมเฮ้ยโอ้โหรีบหนี ไอตัวนี้มันโหดจริง เออทำลาย เอาละตรงนี้โอ้โห ตัวกระจายฟื้นคืนชีพเจ้ามังกรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาคราวนี้เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งมีหีบอยู่ที่ด้านล่าง เดี๋ยวฉันจะต้องไปรีบเก็บอืม มีตรงไหนอีกเอ่ยหีบพวกนี้นี่เงินทั้งนั้นอืมเขมือบนกบนท้องฟ้าว้าว เฮ้ยตอนนี้นี่เผาสิ่งก่อสร้างของพวกก๊อบลินได้ไหมเอ่ยจะได้สำเร็จ quest ด้วย อืมอืมอืม นี่เก็บตัวอักษร ระวังเจ้ายักษ์เฮ้ยตัวนี้โอ้โหตรงมังกรระดับ เอ็ม เฮ้ยระวังมันจะกัดตูดอืมเฮ้ย โอ้โหโดนฉกทีเลือดหายแบบเป็นแถบครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบขึ้นท้องฟ้าจะได้รอดตาย เอาละขึ้นสู่ฟากฟ้าไม่ไหวครับผมพลังปีกนี่น้อยจริงๆเฮ้ยรีบลง โอ้ยมีคนถูกขังใจเย็นโอ้โห อุ้ย วิ่งมาเจอทุ่นระเบิดอะไรมังกรยักษ์ต้องเป็นระดับ L ว่า คราวนี้ฟื้นคืนชีพไม่ได้ย่าเป็นไงมังกรพิษของเรา เออเก่งกาจครับผม ได้แบบว่าได้เงินมา สามพัน กันเลยทีเดียวเปิดหีบแบบโอ้โห ของพี่อะครับผมตอนนี้เรามีไข่ที่รอฟักประมาณห้าชั่วโมงเปิดเลยเพื่อนไข่ฟองนี้ ได้สัตว์เลี้ยงอะไรเอ่ย เฮ้ย Common Pet Baby Buddy การกินกอบลินจะฟื้นฟูสุขภาพเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ดีเยี่ยมใส่เจ้าตัวนี้และกินกอบลินได้ดีขึ้นเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าตัวนี้ก็สำหรับในคราวหน้าเราน่าจะมาปลดล็อกเจ้าสปาร์คเจ้ามังกรที่อุ้ยอย่างกับปลาไหลค่อยมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะเก่งกาจแค่ไหนกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากจะดูตอนหน้ากันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่ตีในการมาต่อตอนหน้ากันด้วยถูกใจจริงๆกับเจ้ามังกรกัมมันตรังสีตัวนี้ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ